ครับวันนี้ก็ได้ขับรถ หกล้อของนายเนาะครับ เข้านาหนองมะกอกครั้งแรกเนาะครับ ใส่ข้าวล้อนายเนาะครับ นายไม่อยู่ครับนายติดธุระเนาะครับ ก็มีคนจ้างนายนะครับ ก็เลยขับรถ บรรทุกข้าวรอ นะครับรถเกี่ยวข้าวอยู่นู้นครับรถนายก็จอดรอใส่ข้าวอยู่นู้นนะครับ พอนายกลับมาจากบุรีรัมย์ก็มาขับรถ เอาข้าวไปส่งเขาอยู่ในบ้านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็ มาเจอกันอยู่ที่กระท่อมของนายนะครับกระท่อมนาดงหนองมะกอก ครับวันนี้ก็ผมมานอนเฝ้ารถให้นายนะครับ นายมีธุระ ไปดูพ่อครับ พ่อป่วยอยู่ เข้าโรงพยาบาลอยู่จังหวัดนะครับ บุรีรัมย์ครับ วันนี้ก็เลย มานอนเฝ้ารถให้นายนะครับ ครับนี้ก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านมาชมบรรยากาศอีกครั้งนะครับ อยู่นาดงหนองมะกอกหลังจากเก็บเกี่ยว แต่ตอนนี้ก็กำลังเก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวอยู่นาดงหนองมะกอกก็เกือบจะเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็มีพี่น้อง ชาวบ้านเขาก็มากำลังเกี่ยวอยู่ครับ เกือบ เลยครึ่งแล้วครับ เกือบจะเสร็จหมดแล้วครับ ครับไงก็ พา เอฟ ซี ทุกท่านมาดู รถเกี่ยวอย่างนี้ เกี่ยวข้าวแบบนี้จะมีช้างพ่อใหญ่ออกมาหรือเปล่านะครับ คอยดูครับ แต่ตอนนี้ก็ นายก็เอารถมาขนข้าวให้เขาด้วยนะครับแต่วันวันนี้ให้ผมขับมาจอด ให้เขาใส่ข้าวรอนะครับพอนายกลับมาจากดูพ่ออยู่บุรีรัมย์ก็จะ มาขับรถ ขนข้าวไปเอาไปให้เขาอยู่ในบ้านนะครับ ครับนี้ก็ รอลุ้นรอติดตามชมดูครับว่าวันนี้เราจะได้เจอ ช้างพ่อใหญ่จะออกมาโชว์หุ่นอีกหรือเปล่านะครับ ก็รถเกี่ยวก็เกี่ยวข้าวอยู่นะครับคอยดูเขาจะออกมาหรือเปล่านะครับ ครับรอลุ้นรอติดตามชมดูครับ นี่นะครับนายเอารถไถมามาปั่น เอารุ่นยูคาเนาะครับ นี่ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็มีธุระไปดูพ่อก่อนนะครับพ่อเข้าโรงพยาบาลอยู่บุรีรัมย์นะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นครับก็ สวยงามอยู่ครับ นี่เนาะครับ ฝั่งนี้ก็เกี่ยวข้าวหมดแล้วครับ เหลืออยู่ฝั่งนาผมนู่นแหละครับแต่ของผมก็เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เกี่ยวเสร็จหมดแล้วครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็เกี่ยวเสร็จหมดแล้วครับ ไปทางนาตะแกะก็เสร็จหมดครับแถวนี้ ครับตอนนี้ก็มองไปทางไหนก็ ไม่มีเม็ดข้าวให้เห็นแล้วนะครับ <laughs> มีแต่ตอฟางนะครับทีนี้ ครับก็ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ ทีนี้ก็ จะหมดฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับจะได้ทานข้าวครับวันนี้ ครับวันนี้ก็กับข้าวก็ได้ต้มกระดูกหมูนะครับ ครับวันนี้ของแซ่บครับ มาครับ เอฟ ซี ทุกท่านทานข้าวด้วยกันครับ วันนี้ของแซ่บครับ เสียงรถก็จะเยอะหน่อยนะครับช่วงฤดูเก็บเกี่ยว เพราะว่าชาวบ้านเขาก็มา ดูข้าวนะครับรอคิว เกี่ยวข้าว โอ้ต้มกระดูกหมูอร่อยครับวันนี้ โอ้โห เสียงนกเขาแมวมาร้องเต็มเลยครับ นู่นนะครับไฟรถเกี่ยวนะครับ นี่ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ เสียงนกเขาแมวมาร้องอยู่ข้างกระท่อมครับ บรรยากาศยังสวยเหมือนเดิมครับ ครับตอนนี้ผมก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พา เอฟ ซี ท่านนั่งชมดูบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับ ข้าวเหลืออยู่ไม่น่าจะ อีกประมาณสักวัน ประมาณสักวันสองวันก็น่าจะหมด น่าจะเกี่ยวหมดแปลงนาดงหนองมะกอกนี่นะครับ ครับยังไงก็รอลุ้นรอติดตามชมดูครับว่า เราจะได้เจออะไรหรือเปล่านะครับคืนนี้ ครับตอนนี้ก็ มืดแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เดือนหงายครับ บรรยากาศก็สวยอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ครับตอนนี้ก็เดือนหงายนะครับ มองเห็นไกลอยู่ครับ เสียงนกฮูกนกข้าวแมวร้องเต็มเลยครับ พอเกี่ยวข้าวเสร็จเขาจะพากันมาอยู่แถวทุ่งนาครับพวกนกฮูกนกเขาแมวนะครับก็จะมาล่าหนูเนาะครับ ก็จะมีเสียงร้องเต็มเลยครับ ครับตอนนี้ช้างพ่อใหญ่ก็มาแล้วนะครับ รถเกี่ยวก็เกี่ยวข้าวอยู่นู้นนะครับ นู่นนะครับ ก็ส่องไฟอยู่นู่นครับเมื่อกี้มีช้างพ่อใหญ่มานะครับ ครับแต่ผมเอากล้องอินฟราเรดส่องอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูภาพกล้องอินฟราเรดนะครับ ขนาดรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวอยู่เพิ่งหยุดอยู่เมื่อกี้นะครับ ยังออกมานะครับนั่นนะออกมาตรงเขาส่องไฟนู่นนะครับ แต่โทรศัพท์ซูมไปไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายภาพกล้องอินฟราเรดให้ดูนะครับ นู่นครับช้างเข้าป่าไปแล้วครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ช้างพ่อใหญ่ออกมานะครับเนี่ยรถเกี่ยวก็อยู่ข้างๆนะครับ พอ ผมเอาโทรศัพท์ ส่องไปไม่เห็นนะครับก็เลย ลองเอากล้องอินฟราเรดส่องไปดูเห็นอยู่ครับ นี่นะครับ ขนาดรถเกี่ยวเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ นะครับช้างตัวดำๆนั่นนะครับ นะครับ เขาจะเดินมาข้าง แถวๆกระท่อมตะแกะแล้วนะครับ ตัวดำๆนั่นแหละครับ คือว่ามันไกลด้วยนะครับภาพมันเลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นะครับ เขาจะเดินมาฝั่ง ตรง ห้างตะแกะนะครับ นะครับดำๆนั่นนะครับ เขาก็เริ่มเดินมาใกล้อยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับขาวๆนั่นนะครับ ขาวๆดำๆนะครับช้าง <coughs> เดินมาข้างห้างตะแกะ ครับ นู่นนะครับ นี่ครับขาวๆนั่นนะครับ เขาจะเดินไปทางหัวนาตะแกะนะครับจะเข้าป่าไปทางหัวนาตะแกะนู่นนะครับ ทีนี้ข้าวหมดแล้วจะกินอะไรเนาะครับทีนี้ โอ้ หันไปฝั่งนู้นนะครับ นู่นนะครับรถเกี่ยวครับเมื่อกี้ได้หยุดครับหยุดดูช้างกันครับ ช้างก็เข้าป่าไปแล้วนะครับ เขาจะออกมาฝั่ง ตรงที่เขาไล่ทีแรกมันจะมันจะมีข้าวอยู่นะครับเขาก็ออกมากินข้าวตรงนั้นแหละ พอสักพักหนึ่งเขาก็ เดินมาตรงที่เกี่ยวข้าวเสร็จมาห้างตะแกะนะครับก็เลยเข้าป่าไปตรงหัวนาตะแกะครับ นี่ครับท้องฟ้า เดือนหงายนะครับ สวยครับ มองเห็นไกลด้วยครับ ไฟนายสว่างมากเลยครับ ครับนี่รถเกี่ยวก็เกี่ยวข้าวอยู่นะครับยังไม่หยุดเกี่ยวเลยครับ ก็ หลังจากช้างผู้ใหญ่มาก็ยังไม่เห็นออกมาอีกเลยนะครับแต่ได้ยินเสียงนก ร้องอยู่ฝั่งนาตะแกะอีกนะครับ ก็ฝั่งนู้นก็ไม่มีข้าวแล้วครับไม่มีอะไรถ้าออกมาก็ ไม่เป็นไรนะครับ เกี่ยวข้าวหมดแล้วครับทางเข้าบุตรแจ้ ฝั่งห้างของตะแกะครับ ไม่มีข้าวแล้วครับ ครับตัวนี้ก็ สองทุ่มกว่าแล้วนะครับ ไงผมก็ต้องขอ เอฟ ซี ทุกท่านพักผ่อนก่อนนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไร จะคุยจะเล่าให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ฟังนะครับ ครับไงก็เจอกันพรุ่งนี้ครับราตรีสวัสดิ์ครับ นู้นนะครับช้างผู้ใหญ่ออกมาอีกแล้วครับ <laughs> แต่อยู่ไกลนะครับ อยู่ติดป่ายูคาฝั่งนู้นนะครับฝั่งหัว นาของลุง เขาเลี้ยงควายนะครับ นู่นครับพอส่องอยู่นู่นนะครับ ออกมาอีกแล้วครับเมื่อกี้ออกฝั่งนี้นี่ไปออกฝั่งนู้นครับแต่ฝั่งนู้นมีข้าวนะครับ <laughs> โอ้ ทำยังไงเนาะ เขาเคยกินเขาเคยอยู่เขาเคยกินเขาก็ต้องมาอย่างนี้แหละครับ นู่นนะครับฝั่งนาผมนู่นแหละครับติดกระดุงเล็กนู่นนะครับ ออกติดป่ายูคาครับไม่ใช่ดงเล็กครับติดป่ายูคาครับ รถเกี่ยวข้าวก็ถ่ายข้าวใส่รถนายอยู่นะครับ น่าจะพรุ่งนี้แหละครับนายจะได้เอาไปส่งเขาครับก็เขาก็น่าจะเกี่ยวเสร็จพอดีครับ นายก็ได้กลับมาจาก ดูพ่อพอดีนะครับ ขณะนี้เวลาตีสี่นะครับลมมาแรงมากเลยครับ ครับอยู่ฝั่งนู้นก็ไล่ช้างอีกแล้วครับ ฝั่งสระโบราณนะครับ ฝั่งป่ายูคาครับ ช้างออกมาเนาะครับเมื่อกี้นี่ โอ้โห ลมมาแรงครับเย็น โน่นครับ <laughs> ได้แล้วครับ ช้างผู้ใหญ่ออกมากินข้าวครับ ครับขณะนี้เวลาตีห้ากว่านะครับก็มีลมมา เป็นระยะระยะนะครับ ก็มีอากาศเย็นๆหน่อยนะครับ เมื่อวานไม่มีไม่มีลมเลยครับวันนี้มีลมครับ นี่ครับท้องฟ้ายามเช้าครับ อรุณสวัสดิ์ครับกับบรรยากาศวันนี้ลมลมเย็นครับ เมื่อคืนก็ มาตีสามตีสี่นะครับก็มีลมเย็นมากเลยครับ อากาศจะเย็นนะครับ นี่ครับลมมาครับ เมื่อวานก่อนไม่มีนะครับ ไม่มีลมครับแต่วันนี้มีครับ ช่วงเช้านี้ว่าบรรยากาศลมแรงมากเลยครับ ครับมาครับ เอฟ ซี ทุกท่าน จิบกาแฟยามเช้าด้วยกันครับ ครับตอนนี้ก็ตะวันจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ บรรยากาศก็สดสวยสดใสเหมือนเดิมครับ ท่อมนาดงหนองมะกอกของนายนะครับ ท้องฟ้ามันจะครึ้มๆยังไงไม่รู้นะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็พา เอฟ ซี ท่านมาชมบรรยากาศอยู่ ทอมของนายนะครับ ครับสุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ท่านจงมีแต่ความสุขครับคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลา เอฟ ซี แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ